เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอที่น่ารักมากๆพี่น้องค่ะสำหรับทางด้านครูชินจังกับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่น ที ที ด้วยกันเล่นแอปนี้ด้วยกันหลายๆคนก็พากันแห่เข้าไปเม้นแห่เข้าไปชื่นชมนะคะว่าน่ารักจริงๆสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับทางด้านครูชินจังหลายๆคนก็สิพากันมานี่ล่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่จะเข้ากับคนอื่นได้ไหมจะเข้ากับทุกคนได้ไหมนะคะนี่ล่ะพี่น้องเข้ากันได้บ่บัดนี้นะเล่นฮอด TikTok นำกันหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักเข้ากับทุกคนได้จริงๆว่ากันว่าสำหรับในวันนี้นะทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของทางด้านพระเอกวัดศิวดลในบทเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ซึ่งว่ากันว่าสำหรับผลงานเพลงนี้ได้รวบรวมได้ร่วมเอาศิลปินที่ว่ามีกระแสโด่งดังของแต่ละคณะนะมาอยู่ใน เอ็ม วี เอ็ม วี เดียวพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางด้านต้าวหยองนะทางด้านพระเอกณัฐสุรศักดิ์ทางด้านครูชินจังนะคะนี่ละแล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เล่นใน เอ็ม วี นี้นำว่ากันว่าเป็นฮอดนางเอก มาดูว่าอุ๋งอิ๋งสรุปแล้วจะเลือกใครพี่น้องสำหรับเพลงเพลงนี้สำหรับเพลงนี้จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ยี่สิบสี่นี้พี่น้องนะก็ต้องมารอติดตามนะแล้วก็ว่ากันว่าน้องน่ารักมากๆนะนี่ล่ะได้เล่นเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ของทางด้านพระเอกวัดศิวดลนะคะเล่นกับทางด้านครูชินจังว่ากันว่าทำเอา เอฟ ซี แห่เข้าไปคอมเมนต์แห่เข้าไปแชร์กันรัวๆพี่น้องนี่เพิ่งเล่นได้ประมาณ สี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมานะหลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันว่าน่ารักจริงๆน้องเข้ากับทุกคนได้จริงๆนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่น้องน่ารักอีหลีนะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับอ่านี่ล่ะนะสำหรับบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี นี่นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆนะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆนะคะแล้วก็สำหรับมื้อนี้ว่ากันว่ามีทางด้านสำนักข่าวมีสื่อข่าวที่ว่าดังๆเข้ามาสัมภาษณ์นะคะเข้ามาสัมภาษณ์ถามนั่นถามนี่หลายๆคนกับนี่ล่ะได้เห็นแล้วก็พากันว่านี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งสมกับเป็น อ่าเจ้าแม่ เอ็ม วี จริงๆพี่น้องสำหรับเพลงนี้ก็ได้เล่นเป็นอ่านางเอก เอ็ม วี นะคะสำหรับเพลงของทางด้านเพลงณัฐสุรศักดิ์นี่เพลงอัน ธรรมดาแต่ว่าพิเศษพี่น้องนะเป็นจังไหนก็ได้เป็นนางเอก เอ็ม วี คือกันนะคะแล้วก็สำหรับเพลงใดอีกล่ะนะคะเพลงของทางด้านบอสโจยมนินทร์ก็ได้เล่น เอ็ม วี คือกันเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ เอ็ม วี จริงๆอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะไปเล่นอยู่ใน เอ็ม วี ไหนอยู่อยู่ในเพลงใดดังทุกเพลงพี่น้องหลายๆคน เอฟ ซี แฟนคลับก็ต้องการอยากจะไปเห็นอุ๋งอิ๋งอยากจะไปดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็พากันเข้าไปดันเข้าไปปั้นซอยกันแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับเพลงนี่ล่ะเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ของทางด้านพระเอกวัดศิวดลนี่นะคะ เชื่อบ่พี่น้องนะคะถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ว่าเป็นว่าที่เพลงจะดังสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะได้เจิมให้แล้วได้เล่นเพลงเพลงนี้แล้วกับทางด้านครูชินจังว่ากันว่าน่ารักมากๆแล้วก็ว่ากันว่าถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าจะนะกระแสและก็ยอดวิวบ่ธรรมดาก็ต้องมารอเบิ่งหลายๆคนก็ว่า รอดูแล้วสำหรับ เอ็ม วี นี้นะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ FC ของทางด้านว่าสิเป็นของต้าวหยองเองก็ดี ครูชินจังเองก็ดีหรือว่าสิเป็นพระเอกณัฐสุรศักดิ์หรือว่าจะเป็นของอ่าพระเอกวัฒน์ศิวดลหรือว่าสิเป็นของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคันถ้าอยากสิเห็นศิลปินดังๆ มารวมตัวกัน ให้มาฟังเพลงนี้พี่น้อง จะปล่อยนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็ต้องมารอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะว่ากันว่านี่ล่ะ ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเล่นแล้วนะคะน้องก็เล่นใน TikTok ของน้องนะคะชื่ออ่าชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรนั่นล่ะพี่น้องเนาะนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าน้องเล่นยังไงน้องเล่นน่ารักจริงไหมนะคะแอดแอดมินได้เห็นแล้วก็กดถูกใจไปทีนึงพี่น้องนะคะแล้วก็นี่ละได้เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ก็มี FC หลากหลายคนนะคะคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน่ารักมากๆแล้วก็ได้มีการนี่ล่ะส่งสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะว่านี่ล่ะโอ้ยน้องกับครูชินจังนี่ว่ากันว่านี่ล่ะ เข้ากันดีบักคักเด้พี่น้อง <laughs> ตอนแรกหลายๆคนก็ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่นะคะเป็นเด็กน้อย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่จะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ไหมจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมพี่น้อง ตามที่เห็นนั่นล่ะนะคะเข้ากับคนอื่นได้ดีมากๆแล้วก็สำหรับคนอื่นนี่ก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งคือกันพี่น้องเนาะนะคะก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับผลงานเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้นะแล้วก็มากันที่เพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกันเลยนะคะสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ว่ากันว่าสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ว่า ถือว่าจะเป็นว่าที่เพลงจะดังเลยพี่น้องเป็นหยังคือว่าดังสันสำหรับนี่ละ FC แฟนคลับรอแล้วตอนนี้พี่น้องรอดันรอแชร์ใส่กันนะคะสำหรับเพลงเพลงนี้นี่ก็จะถูกปล่อยออกมานะคะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาพี่น้องก็ต้องมารอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงว่าอุ๋งอิ๋งจะได้รับเงินครึ่งแสนของบอสโจหรือเปล่าพี่น้องบอสโจเพิ่นบอกไว้นะคะว่านี่ล่ะคันห้าเพลงอุ๋งอิ๋ง เพลงนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงเด้นะคะติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรง รับไปเลยครึ่งแสนพี่น้อง ว่ากันว่าสำหรับ FC นี่มีหนาวนะคะเพิ่นก็พากันว่า นี่ล่ะนะคะคือตั้งโจทย์ยากแท้เนาะบอสโจนะคะแต่ว่าก็ต้องแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มเด้พี่น้อง เงินตั้งห้าหมื่นบาทแหมนะคะถือว่าคุ้มนะนะคะคันหา FC ดันให้มันติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงได้จริงๆนี่เชื่อบ่พี่น้องหลายๆคนสิพากันหันมาดูนะหันมาดูอุ๋งอิ๋งอย่างล้นหลามนะศิลปินหรือว่าสิเป็นทางด้าน FC จากหม้องอื่นจากทางอื่นนี่สิหันมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะคะว่านี่เหรอคนคนนี้เหรอนะคะทำติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงได้จริงๆนะคะนี่ล่ะเพิ่งเข้ามาสู่วงการหมอร้องหมอรำยังไม่ถึงปีพี่น้องแต่ว่าก็ต้องยอมรับถึงกระแสนะคะแล้วก็ว่ากันว่าหลายๆคนก็ว่าถือว่ายากอยู่เด้นะคะการที่ว่าสิให้มันติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงนี่ถือว่ายากมากๆนะแต่ว่าหลายๆคนก็ว่า ชิลอยู่นะคะเพื่ออุ๋งอิ๋งทำได้เสมอหลายๆคนก็ว่าจะไม่นอนเลยวันนั้นพี่น้องก็เหลืออีกเวลาอีกบ่โดนพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้วนะคะเหลือเวลาอีกเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคะก็สิถูกปล่อยออกมาแล้วสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องว่ากันว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องร้องออกมาทำออกมาได้ดีมากๆนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะว่ากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งแอดมินมองว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เสียงของน้องนี่ได้หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์อีหลีนะคะหลายๆคนก็ว่ากันว่านี่ล่ะป๊าดผู้น้อยๆเป็นหยังเสียงคือจั่งช้างแท้เสียงคือมีพลังคักแท้นี่ล่ะหลายคนก็ว่านี่ล่ะน้องจะเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปคันห่าน้องใหญ่ขึ้นคันห่าน้องอายุหลายขึ้นว่ากันว่าตอนนี้ก็ถือว่าสร้างนะคะสร้างชื่อเสียงให้กับวงการหมอร้องหมอลำหลายแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะหลายๆคนก็พากันว่าขนลุกเป็นตาหงึดอยู่นะคะเด็กน้อยคนนี้นี่นะคะหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะน้องต้องมีของต้องมีหยังสักอย่างนะคะเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของทางด้านแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะถึงกับขนลุกพี่น้องตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงแรกๆนี่นะคะใครจะไปเชื่อว่าน้องจะให้จะจับลูกปิงปองแม่นสิให้เลขแม่นขนาดนั้นหลายงวดต่อกันพี่น้องหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะให้อุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าแม่เลขเป็นเจ้าแม่หวยพุ่นเด้นะคะตั้งแต่กี้นี่นะแต่ว่าเป็นจั่งใดตอนนี้นี่น้องก็น้องก็ว่านะคะน้องบ่อยากให้อ่าน้องบ่อยากเว้าเรื่องเลขนะคะแต่ว่าก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีเลขเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งทุกงวดที่ออกเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับงวดนี้ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะนั่นนะพี่น้องนะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงของทางด้านอ่าเพลงวัดศิวดลนะคะหรือว่าจะเป็นผลงานเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะจะปล่อยออกมาจอกันเลยนะคะก็ดันรอดันซอยกันคือเก่านะคะสำหรับนี่ล่ะนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ได้เอาเรื่องราวดีๆของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ